รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ Search X และโอวัลตินสมาร์ท
I want you to Kidzaaa เสียงเพลงพา Kidzaaa
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Kidzaaa ครับ รายการสุดน่ารักที่มีภารกิจหลักในการเฟ้นหาซุปตาร์ฟันน้ำนม คุณผู้ชมครับ รอบออดิชั่นได้เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนี้ไปเราเข้าสู่รอบที่สองครับ
ครับผม
ก็คือรอบ battle นั่นเอง กติกาเป็นยังไง ไปชมกันเลย
กติการอบ battle น้อง ๆ ที่ผ่านมาจากรอบออดิชั่นทั้งหมด สี่สิบ คนจะถูกแบ่งออกเป็น แปด สาย สายละ ห้า คน โดยในรอบนี้น้อง ๆ จะทำการโชว์ต่อหน้าคณะกรรมการ โดยในแต่ละสายเราจะทำการคัดเลือกเพียงหนึ่งคน เพื่อเข้าสู่รอบต่อไป
เอาละครับ เช่นเคยนะฮะ การตัดสิน
ครับผม
ย่อมขึ้นอยู่กับคณะกรรมการ
แน่นอนฮะ
กรรมการของเรามีใครบ้างครับพี่เปิ้ล
อยากจะบอกเลยนะฮะ กรรมการของเรานะครับ คนนี้สำคัญที่สุดนะครับ ครูซ่า ครูซ่ามีสิทธิ์ให้คะแนนถึง สี่สิบ คะแนนนะฮะ และอีกคนครับ ครูฟ้าใส ครูฟ้าใสมีคะแนนถึง ยี่สิบ คะแนน คุณตุ้ยเกียรติกมล คุณตุ้ยเกียรติกมลมีคะแนนให้อีก ยี่สิบ คะแนน คุณชมพู่ก่อนบ่าย คุณชมพู่ก่อนบ่ายมีคะแนนให้อีก ยี่สิบ คะแนน
อ่าและนี่นะครับรวมทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อย คะแนนพอดีเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปพบกับผู้เข้าแข่งขันสาย
หนึ่งร้อยคะแนนผม
A ของเราเลยดีกว่าครับ มีใครบ้างไปชมกันเลย
ในสาย A นี้มีน้องชินได น้องก้าม น้องท็อป น้องโฟน และน้องวาว่า ใครจะได้เป็นตัวแทนในสาย A ที่เข้าสู่รอบต่อไป ต้องคอยติดตามลุ้นกันนะครับ
แน่นอนฮะเวทีต้องลุกเป็นไฟแน่นอนเลยนะครับ และตอนนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ มาพบกับผู้เข้าแข่งขันกันก่อนเลย
มันรู้สึกว่าเสียงมันเพราะครับ ก็เลยชอบเล่น
เมื่อเขามีพรสวรรค์เราก็รู้สึกดีใจค่ะที่เขาจะได้ทำในสิ่งที่เขาชอบอะค่ะ
มั่นใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ เย้
สวัสดีครับ มาโชว์ตีกลองครับ เสียงมันเร้าใจอะ
ก้ามเขามีความตั้งใจมากเลยกับรายการ Kidzaaa นะครับ ก็ขยันซ้อมเทคนิคการตีกลองใหม่ๆ ครูสอนอะไรมากลับบ้านมาก็ฝึกฝึกฝึก
เข้าใจไหมครับ
น้องก้ามและน้องชินไดนั่นเอง
ครับผม
ครับ ซึ่งน้องก้ามนี่ตีกลองใช่ไหมลูก น้องชินไดเล่นเปียโน
เปียโนนะฮะ การฝึกซ้อมของเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้ซ้อมหนักไหม
ซ้อมประมาณ ห้า เดือนครับ
โอ้โห เป็นไงล่ะ แล้ววันนี้พร้อมไหมครับ
วันนี้พร้อมครับ
เออเป็นยังไงล่ะแล้วน้องก้ามน้องก้ามเป็นยังไงบ้างซ้อมมากี่เดือนแล้ว
น่าจะหลายวันแล้ว
เห็นไหมเป็นไงเป็นไงไม่ธรรมดา
พักพักหลายวัน
ไม่ธรรมดา
มักจะไม่โกหก
คนอื่นคนอื่นซ้อมเป็นปีเป็นเดือนซ้อมไปอันนี้ซ้อมเป็นวัน
ซ้อมหลายวัน
ถูกต้องฮะ
พร้อมที่จะ battle ด้วยกันแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
วันนี้ต้องเอาให้เต็มที่นะ
กรรมการงงไหมครับ ระหว่างนักดนตรีที่จะมาตีกลองและนักดนตรีที่เล่นเปียโนคลาสสิกจะมาผสมผสานกันยังไง
งงมากแล้วตัวเล็กมากจะตีถึงหรอแล้วจะดีดพิ้วขนาดไหน
อายุเท่าไหร่ลูกห้าขวบอายุเท่าไหร่นะครับ
เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบห้าขวบกับเจ็ดขวบนะครับกรรมการทุกท่านครับ
ค่ะ
อยากดูหรือยัง
อยากสิคะ
ถ้าอยากดูแล้วเชิญน้องๆเลย
โอ้โหลีลาเกินผู้ใหญ่จริงๆเลยนะครับเนี่ย เสียงกลองหนักแน่นจริงๆเลยครับ
โอ้โห โอ้โห
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
พูดเลยนะครับ
นี่
นี่คือความสามารถของน้องอายุห้าขวบและเจ็ดขวบ
อ่าฮะ ฮะ
ตอนแรกคิดไหมครับว่ามันเป็นการผสมผสานที่เราอาจจะนึกภาพไม่ออกระหว่างกลองสไตล์ร็อกกับเปียโนสไตล์คลาสสิกแต่สุดท้ายระหว่างที่เขา
เออ
battle กัน
อ่าฮะ
มันมา sync กันพอดีมาก
อย่างลงตัวเลยนะฮะ
สนุกงั้นเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการทั้งสามท่านกันเลยนะครับพี่เปิ้ล
เยี่ยมครับ
เราจะเริ่มที่คุณครูฟ้าใสก่อนเลยครับ
อ่ะ
คุณครูว่าพวกเราอะเทคนิคเยี่ยมมากสำหรับเด็กอายุเท่านี้ แต่ว่าคุณครูแล้วก็พวกพี่ๆตรงเนี้ยสนุกมาก เพียงแต่ว่าขาดไปนิดนึงคืออารมณ์ อารมณ์ที่จะสื่อมาจากน้องๆ นักดนตรีตัวน้อยๆ อันเนี้ยอาจจะยัง ส่งมาถึงคนตรงเนี้ยน้อยไปนิดนึง
ซ้อมเป็ดค่ะ
ครูตุ้ยครับ
น้องก้ามเนี่ยหนักหน่วงโชว์ความหนักหน่วงกับเด็กอายุห้าขวบเนี่ยเป็นอะไรที่
ห้าขวบ
มันเกินมันเกินอายุนะ นับถือครับคารวะส่วน น้องชินไดเนี่ย มีความผิวไหวมีดีดลูกหลังด้วยนะ
อ่า
เออ
นะฮะซึ่งกับอายุห้าขวบเจ็ดขวบผมว่า perfect สำหรับเวทีนี้แหละครับ
ครับ
ครับผม
โอเคคุณครูชมพู่ครับผม
เก่งทั้งคู่ลำบากใจลำบากใจเพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยก็ทำไม่ได้ขนาดนี้เหมือนกัน
ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องมาประกาศผลกันว่าน้องชินไดและน้องก้าม
นะฮะ
ได้คะแนนเท่าไหร่ คะแนนที่น้องชินไดได้นะครับ จากคณะกรรมการทั้งสามท่าน และ ครูซ่ารวมทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ น้องชินไดได้ไปทั้งหมด
พวกเรามาส่งกำลังใจให้น้องชินไดขอให้ได้คะแนนไปเยอะๆเลยนะครับ
แปดสิบหกคะแนน
โอ้โห
น้องเขารู้ตัวไหมครับว่าได้แปดสิบหกคะแนน
เป็นคนแรกเลยนะฮะแปดสิบหกคะแนน
โอ้โห
ตอนนี้น้องชินไดทำคะแนนตั้งไว้สูงถึง แปดสิบหก คะแนนเลยนะครับเนี่ย
ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาประกาศผลคะแนนรวมนะฮะของน้องก้าม
ค่ะ
จากหนึ่งร้อยคะแนนเต็ม น้องก้ามได้ไปทั้งหมด
เห็นหน้านิ่งๆนี่ยิ่งตื่นเต้นกันเพียบเลยนะครับ
แปดสิบ แปด
โอ้โห โอ้ เอาเพื่อนอ่ากอดกันกอดกันแสดงความยินดีนะแสดงความยินดีนะครับโอเคนะครับ
โอ้โห สรุปว่านะครับผู้ที่ยังอยู่เพื่อที่จะลุ้น
โอเค อ่ะ
ว่าจะได้เข้ารอบวันนี้หรือไม่
ฮะ
คือน้องก้าม
และตอนนี้คะแนนของน้องก้ามแซงน้องชินไดไปแล้วครับ
ผู้ที่ต้องตกรอบไปก่อน แต่คะแนนไม่ได้น้อยนะ แปดสิบหก และความสามารถขนาดนี้เนี่ย พี่ๆทุกคนขอปรบมือดังๆให้กับน้องชินได
Kidzaaa ขอปรบมือดังๆและเป็นกำลังใจให้กับน้องชินไดอีกคนหนึ่งครับ
ใช่ครับเราไม่ได้แพ้นะแต่วันนี้เราให้เพื่อนไปก่อนโอเคไหมครับ
เท่านั้นเอง
โอเคเก่งมากครับพัฒนาต่อ
อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับในโชว์ต่อๆไปว่าได้คะแนนมากกว่าหรือน้อยกว่า แปดสิบแปด ที่น้องก้ามถืออยู่ไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ
วันนี้หนูจะมาเล่นเพลงยามเย็นให้ฟังนะคะ
เด็กไทยเดี๋ยวนี้เก่งทางด้านดนตรีกันมากเลยนะครับเนี่ยไพเราะสุดๆ
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยเอาไปเขย่าไปเอาไปเขย่าไปอ่ะไหนไหนลองดู
อ่าลองลองเขย่า
อ่ะอ่ะไหนอ่ะ
เอากองกองกองมากองมา
ลองหน่อยอ่ะลอง
ออกลีลามาซ่ากันพวกเรา